สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกับมาดามโรสอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยกับ อาหารทะเลแปรรูปนะคะ อยู่ที่อ่างศิลานะคะ เพื่อนๆค่ะ ใครที่มาเที่ยวชลบุรีบางแสนอ่างศิลานะคะ แวะมาที่ร้านมาดามได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ของทะเลแปรรูปมีเยอะแยะเลยค่ะ มาดามอยากจะบอกว่าหลายอย่างมาก อันดับแรกมาดู อืม โอเค อันดับแรกมาดูนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นหมึกอะไรนะ
หมึกแกะตา
อันนี้เป็นหมึกแกะตาแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ แพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ แพ็คใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ ใครสนใจก็สั่งมาดามมาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดามส่งให้ค่ะ เป็นหมึกแกะตานะ หมึกแห้งไปทอดกับกรอบทานกับข้าวเหนียวนะคะ อร่อยเวอร์วัง
ตอนนี้ตะโอนไข่นิดหน่อย
หมึกแกะตา แล้วก็นี่จะเป็น เป็นปลาหมึกหนังหวาน ปลาหมึกหนังหวานก็แพ็คละร้อยยี่สิบเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใหญ่มากอ่ะ
อันนั้น
อันนี้ อันนี้ถุงนี้สองร้อยยี่สิบค่ะ
อันนั้น
ใหญ่มาก แล้วก็ถุงใหญ่มากนะคะ เพื่อนๆค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ปลาหมึกผ่านไปอ๋อแล้วก็มีหมึกกระตอย หมึกกระตอยร้อยยี่สิบบาทค่ะ ใครสนใจก็สั่งมาได้นะ หมึกกระตอยร้อยยี่สิบบาทนะคะ หมึกกระตอยร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ มีปลาหมึกเต่าทอง ปลาปลาหมึกเต่าทองก็แพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เพื่อนๆค่ะ สั่งกันมาได้เลยนะคะ ปลาหมึกเต่าทองแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
จะมีอะไรให้พอช่วยไหม
แล้วก็มีปลาแห้ง ปลาแห้ง
ไม่เป็นไรช่วยได้
เป็นปลาดุกแห้ง ปลาดุกทะเลนะคะ เป็นปลาแห้งนะ
อะไรช่วยจ๊ะ
อันนี้เนี่ยทอดกับกรอบๆตอนที่มาดามเด็กๆอ่ะคุณแม่มาดามชอบทอดให้มาดามกินมากเลยอ่ะ อันนี้ทอดกับกรอบๆนะคะ กินได้ทั้งข้าวสวยและข้าวเหนียว บอกได้เลยว่าอร่อยมากนะคะ เพื่อนๆค่ะ สั่งกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็มีปลาทูหอม ปลาทูหอมนี้ สามตัว เพื่อนๆดูดิ ปลาทูหอมสามตัวแพ็คละห้าสิบบาทค่ะ สั่งกันมาได้เลยนะคะ แพ็คละห้าสิบบาท ขายถูกมากและไม่ได้ขายแพงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แพ็คละห้าสิบบาทนะคะ เนี่ยค่ะปลาทูหอมแพ็คละห้าสิบบาทนะคะ สั่งกันมาได้เลยนะ สนใจสั่งมาได้เลยค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ แพ็คละห้าสิบบาท เนี่ยสั่งในเน็ตก็ยังไม่ได้เลยนะปลาทูหอมห้าสิบบาทค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ากินกันไหมคะ น่ากินที่สุดในโลกเลยค่ะ แล้วมาดามขายไม่แพงเลยนะคะ
มึงเฝ้าร้านดีๆอ่ะมึงไม่ไว้ใจไม่ได้เลยนะ
มีปลาหวานด้วยค่ะ ปลาหวานแพ็คละสามสิบห้าบาท สามแพ็คหนึ่งร้อยบาท สั่งกันมารัวๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลาหวานนะ ปลาหวานเนี่ยขายดี ขายดีลูกค้าชอบมากค่ะ
ไม่ฟ้อง
ข้าวหลามมี
สวัสดีค่ะ สั่งมาได้เลยนะคะ
ที่เอาหมดของ
แล้วก็มี ปลาอินทรีนะคะปลาอินทรีแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เนี่ยเต็มเต็มแพ็คเลยนะคะชิ้นใหญ่ด้วยค่ะแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสั่งได้เลย อันนี้กะปินี่ขายเท่าไหร่นะ
กระปุกละร้อยเดียวจ้า
กะปิกระปุกละหนึ่งร้อยบาทค่ะกะปิเคยนะเคยแท้เลยนะคะเห็นไหมคะ
เคยอ่างศิลาเลยอัดใหม่ๆเลย
เคยอ่างศิลาอัดแน่นเลยค่ะแล้วตำน้ำพริกกะปิอร่อยเวอร์วังอลังการเลยนะคะสวัสดีค่ะสั่งเลยนะคะสั่งได้เลยค่ะเราขายไม่แพงนะคะ แล้วก็มี
จริงไหมล่ะคะนะใคร
เบาหวาน หาทาโร่
อุ้ม
ทาโร่ทาโร่มีธรรมดา
เมียที่อุ้มท้อง
แพ็คละห้าสิบบาทมีธรรมดาอบเนยนะคะมีหลายตัวมากนะคะทาโร่น่ากินไหมคะ
ใช้
ห้าสิบบาทนี่มาดามขายถุงใหญ่เบอเริ่มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะสั่งมากันได้รัวๆเลยนะคะเดี๋ยวมาดามส่งให้ค่ะ
อย่าพูดความจริงความจริงเนี่ยเป็นสิ่งไม่ตายนะแต่คนที่รู้ความจริงแล้วไม่ยอมรับความจริง ระวังนะ
อันนั้นเออสองร้อย
นี่อะไรอะปลาอะไร
นะ มาละยี่สิบที่หกมันร้อยย่าง
ชาชาได้ยินไหม
นี่
เกลือมีถ้าเป็นเกลือเม็ด หนึ่งถุงแปดสิบแต่ถ้าเป็น
อันนี้ปลาแดดเดียวปลาทูแดดเดียวนะคะ ปลาทูแดดเดียวแพ็คละสองร้อยบาทนะคะ แพ็คละสองร้อยบาทน่ากินไหมคะเพื่อนๆค่ะสั่งมากันได้เลยค่ะแพ็คละสองร้อยบาทมาดามส่งฟรีแพ็คใหญ่ๆแน่นๆปลาเยอะๆนะคะกินได้ทั้งข้าวสวยและข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆค่ะ
ตำส้มตำแซ่บๆกิน ถ้าพี่ใช้อยากกินก็ตามมากินที่บ้านนะ ถ้าสามีลายสออยากกินตามมากินด้วยกันก็ได้นะ
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้ปลาเอ่อปลาทูแดงครับ
ปลาทูแดงแพ็คละสองร้อยบาทค่ะ สั่งมากันได้เลยนะคะปลาทูแดงแพ็คละสองร้อยบาทมาดามส่งให้นะคะเพื่อนๆค่ะ ปลาทูแดงนะ แล้วก็มีบ๊วยแดงค่ะบ๊วยชมพูอันนี้อร่อยเวอร์วังอลังการลองชิมดูนะคะขายแพ็คเล็กเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทค่ะสั่งมากันได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะมีนอกจากบ๊วยชมพูแล้วเนี่ยมีทอฟฟี่กะทินะคะทอฟฟี่กะทิแพ็คละห้าสิบห้าบาทนะคะมาดามพร้อมส่งนะคะเพื่อนๆค่ะสั่งมากันได้เลยนะ เนี่ยเห็นไหมปลาทูแดงเนี่ยน่ากินมากเลยอ่ะเห็นไหมคะแพ็คใหญ่ๆใหญ่ๆตุ้มๆสองร้อยบาทมีที่ไหนคะหาซื้อที่ไหนได้เนี่ยแพ็คขนาดเนี้ยสองร้อยบาทนะคะหาซื้อที่ไหนคะ
รู้มีแค่สมุนไพรเต็ม
แล้วก็ปลาแห้งเนี่ย ปลาแห้งเนี่ย แพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ยหาซื้อที่ไหนได้ตัวใหญ่ๆเริ่มขนาดนี้คือใหญ่กว่าหน้ามาดามเลยตัวหนึ่งอะใหญ่มากเลยค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นะคะเพื่อนๆสั่งมากันได้
ได้ได้ได้พี่
เห็นไหม
ลูกๆได้กินได้ใช้ ให้พ่อคุณเนี่ย
หมึกกระตอยหมึกกระตอยร้อยยี่สิบบาทค่ะหมึกกระตอยร้อยยี่สิบบาทนะคะถุงใหญ่เบอร์เริ่มนะคะรสชาติดีอร่อยแน่นอนค่ะสั่งมากันได้เลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขายที่ทั้งบ้าน
หมึกหนังหวานค่ะหมึกหนังหวานหมึกหนังหวานก็อร่อยนะคะ
เรา
นี่ค่ะน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะทอดมาแล้วเนี่ยหูยกรอบหอมกินกับข้าวเหนียวนะมาดามบอกเลยเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมมาดามนี่แหละไม่ยอมคนอื่นยอมมาดามไม่รู้นะคะ
บ้านแตก ถือว่าผมหักที่สุดชีวิต
แล้วหมึกแกะตาที่มาดามบอกไปนะคะแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทใหญ่เริ่มขนาดนี้หาได้ที่ไหนคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนี่ย
อยากเรียกชื่อไป
แพ็คขนาดนี้หาได้ที่ไหนคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมาดามขายถูกมากเลยอ่ะเพื่อนๆสั่งมากันสิคะนะคะ น่ากินมากค่ะ
ไม่ได้อยากอาย ชาตินี้เป็นชาติ
มีหมึกกรอบด้วยค่ะหมึกกรอบ
หมึกกรอบ เอ่อ
แพ็คละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
อ่ะหมึกกรอบก็มีก็ใบเตยไปเลยพี่
อืม
อ่ะ
อ๋อ
หมึกกรอบหมึกหยองทุกอย่างแพ็คละร้อยตัวอย่าง
หอยหอย
ร้านขายไปเถอะ
มีหอยด้วยหอยแมลงภู่นะคะแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะหมึกกรอบก็แพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะเพื่อนๆสั่งกันมาได้เลยนะคะมาดามส่งให้เลยค่ะนะคะราคากันเองมากๆค่ะมาขายไม่ได้แพงเลยนะคะพร้อมส่งพรุ่งนี้นะคะใครสนใจก็สั่งมาได้นะมาดามส่งให้เลยนะคะ แล้วปลากรอบปลากรอบเนี่ยมีกี่รสนะปลากรอบเรา
เอ่อมีตอนนี้มีเป็นปลากรอบงาแล้วก็ปลาเกล็ดขาว
อ่ามีปลากรอบงาและปลาเกล็ดขาวแพ็คละห้าสิบบาทเพื่อนๆค่ะแพ็คใหญ่ขนาดนี้ปลากรอบงาก็ห้าสิบปลาเกล็ดขาวก็ห้าสิบบาทนะคะขายถูกมากๆเลยสั่งมากันได้เลยนะคะห้าสิบบาทนะเห็นไหมหอยก็ห้าสิบเนี่ยหอยเนี่ยโอ้โหตายแล้วทอดกรอบๆนะคะอร่อยมากเลย จริงๆหอยแมลงภู่เนี่ยหอยใหญ่ก็มีนะคะแพ็คแพ็คใหญ่สามร้อยแปดสิบบาท
ครึ่งโล
แพ็คใหญ่ถุงใหญ่มากบอกเลย
ครึ่งกิโลครับ
ครึ่งกิโลเนี่ยถุงใหญ่มากสามร้อยแปดสิบบาทค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วมันอร่อยอะเวลาเราทอดเสร็จกินกับข้าวแล้วข้าวสวยนะอร่อยมากเลยหรือข้าวต้มก็ได้นะคะพวกนี้กินได้หมดเลยนะอร่อยมากๆเวอร์วังอลังการมากค่ะ และทอฟฟี่กะทิทอฟฟี่กะทิเนี่ยห้าสิบบาทมาดามก็ขายนะคะเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทมาดามก็ขายแพ็คหนึ่งห้าสิบ ขายดีมากค่ะลูกค้ามาจอดตลอดเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
แต่ก็คนเรา
นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
บอดี้ก็มาจากตาคลีก็ต้องคิดว่าเป็นอีกตัวกันทุกคน แล้วป้าจะคิดอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ เปล่าเปล่า ป้าไม่ได้คิด
อันนี้ปลาน้ำผึ้งเหรอ
อันนั้นหมึกเอ่อเป็นหมึกเชื่อมน้ำผึ้งครับ
ฉันน่ะมาจากตาคลีจริง
อันนี้หมึกเชื่อมน้ำผึ้งแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ขายตัว ตาม เพลงไป
หมึกเชื่อมน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆมาดาม
แล้วฉัน
มาดามชิมแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ากลมกล่อมจริงๆค่ะมันไม่ได้หวานมากนะคะมันกลมกล่อมเลยละค่ะเพื่อนๆค่ะนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ไม่ได้เป็นกะหรี่เอ้ย ไม่ได้เป็นอย่างว่า เฮ้ย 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 ตัวยิ่งแม่ พอได้ยินว่า
หมึกบดสามรสเนี่ยค่ะ ชุบด้วยแพ็คละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ไปแก้
แล้วก็
แก้เสียงดัง
หมึกหยองเกาหลีแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะหมึกหยองเกาหลีนะคะ
แต่จริงๆฉันรู้ดีใจว่าอะไรเป็น
แล้วก็หมึกหยองอบเนยนะคะหมึกหยองอบเนยร้อยยี่สิบบาทเหมือนกัน
หน้าของเรา
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมาดาม
ก็กำลังพูดของเขาอยู่
ขนมจีนน้ำยาปูมาดามโรสอ่างศิลาด้วยนะคะ
ฉันก็ผิดเองที่ใจง่าย